เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 1 พฤศจิกายน 2566 เราจะมาอัปเดตข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย เรื่องของน้ำตาลทรายให้เป็นสินค้าควบคุมปี 2566 นะคะ โดยอัปเดตข่าวล่าสุดจากเว็บไซต์รัฐบาลไทยนะคะ รัดเกล้าเผย ครม.เห็นชอบให้น้ำตาลทรายเป็นสินค้าควบคุมปี 2566 พร้อมมอบหมายให้กระทรวงอุตสาหกรรมช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยอย่างเหมาะสมและเป็นธรรม เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ วันนี้ 31 ตุลาคม 2566 นางรัดเกล้า อินทวงศ์ สุวรรณคีรี รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้เปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้น้ำตาลทรายเป็นสินค้าควบคุมปี 2566 และมอบหมายให้กระทรวงอุตสาหกรรมกำหนดมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยให้ได้รับผลตอบแทนอย่างเหมาะสมและเป็นธรรม สอดคล้องกับต้นทุนการผลิตอ้อยในแต่ละช่วงเวลา โดยไม่ส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคตามที่กระทรวงพาณิชย์เสนอ โดยในส่วนของการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมรับไปศึกษา ดูผลกระทบที่เกิดกับเกษตรกรชาวไร่อ้อยควบคู่กับติดตามค่าชดเชยต่างๆที่เกษตรกรควรจะได้รับนะคะ พร้อมนำมาตรการช่วยเหลือมาเสนอเข้าที่ประชุมครม.ภายใน 2 สัปดาห์นี้ ครม.เห็นชอบควรให้น้ำตาลทรายเป็นสินค้าควบคุม เนื่องจากราคาน้ำตาลทรายในตลาดโลกปรับสูงขึ้นจากสภาวะภัยแล้ง ความต้องการใช้ที่เพิ่มขึ้นประกอบกับราคาจำหน่ายในประเทศต่ำกว่าราคาน้ำตาลทรายในตลาดโลก ซึ่งเป็นแรงจูงใจให้มีการส่งออกเพิ่มมากขึ้น กระทบต่อปริมาณน้ำตาลทรายและราคาในประเทศ ส่งผลให้ผู้บริโภคและอุตสาหกรรมต่อเนื่องได้รับผลกระทบ นี่คือการอัปเดตล่าสุดสำหรับการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ ฉะนั้นเรารอความคืบหน้าหรือการอัปเดตอีกภายใน 2 สัปดาห์นะคะ สำหรับการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ